กลับแล้วครับขบวน 556 นะครับ ออกอุดรมาตั้งแต่ยังไม่5 โมงเช้านะครับ กลับเร็วนะครับวันนี้ขบวน 556 เพราะว่าเมื่อคืนนี่ตอนขามาทำตอง 5 มานี่ผ่านบ้านแฮด5 ทุ่มนะครับ5 ทุ่มนิดๆ มาไม่ยาวนะครับวันนี้ มาสั้นๆเนี่ยนะครับกลับ 556 อุดรแหลมฉบังนะครับ ขากลับนี่ต้นทางอุดรนะครับ ปลายทางแหลมฉบัง